สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ เป็นคลิปแรกของวันนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้ว เมื่อวานนี้นะครับ หวยออกไปเมื่อวานนี้ 3 ตัวบนออก 012 นะครับผม 2 ตัวล่างออก 06 นะครับผม สรุปแล้วส่วนมากที่ผมลงให้ก็จะติดลบนะครับ ติดลบไม่ค่อยผ่านนะครับ จะผ่านเป็นบางสูตรบางคลิปเท่านั้นนะครับผม ถ้าให้คะแนนแล้วก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านงวดนี้ไม่ผ่านนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยนะครับผม ใครที่จับเด่นถูกนะครับ เด่น0นะครับ0เข้า 012 นะครับ แต่ถ้าใครตามผมนะครับก็จะอดไปนะครับ ถ้าใครเชื่อเลขดับผมนะครับผมให้ดับนะครับ 012 ก็ไม่รู้ว่าผมให้ดับได้ยังไงในเมื่อ แต้มเด่น 03 นะครับ 03 อันนี้ก็เป็นการผิดพลาดของผมเองนะครับผม ถ้าใครไม่เชื่อเลขดับนะครับ มั่นอกมั่นใจในเลขเด่นตัวเองนะครับ ถ้ามี0นะครับผมงวดที่ผ่านมาก็จะได้ 012 ตรงๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ถูกนะครับ ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับผมเองก็ไม่ถูกเหมือนกัน คนให้ก็ไม่ถูกนะครับผม ก็คิดซะว่าดวงเรายังมาไม่ถึงนะครับ ดวงเรายังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งย่อท้อนะครับผม เราก็มาตามกันงวดใหม่นะครับผม ก่อนที่จะไปดูข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนตามกฎของ YouTube นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 1 เดือน 6 2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ จะมีผลในวันที่ 16 06 ในวันที่ 1 06 2565 ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อหน้าอีกหรือไม่สูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับผม สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้ให้เข้าใจตามนี้ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขชนแล้วไม่หนีนะครับ เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับผม ให้ไว้อยู่ที่ 058 นะครับ 058 ผมมั่นใจนะครับว่าสูตรนี้ต้องเข้าสักตัว เพราะว่ามันไปชนกับเลขเด่นบนเท่านั้น ถ้าลงล่างถือว่าผิดนะครับ มันไปชนกันตั้ง 3 ตัวเลยนะครับ 058 ผมจึงมั่นใจว่าสูตรนี้ต้องเข้าสัก 1 ตัวนะครับผม มันก็ไปเข้าที่หลักร้อยบนนะครับ แล้วก็หลัก 10 ล่างนะครับ0นะครับผมก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสูตรนี้ ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่16นะครับวันที่1นะครับวันที่1เดือน6 2565ให้ไว้อยู่ที่169นะครับ169อันนี้ก็ให้ไว้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยไปก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีสูตรเด่นสูตรอะไรของตัวเองถ้าไปชนของตัวเองหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับผม ค่อยนำไปใช้นะครับค่อยมั่นอกมั่นใจนะครับผมค่อยนำไปใช้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับประจำงวดวันที่106 2565ให้เด่นบนล่างไว้อยู่ที่169นะครับผม ทีนี้เรามาตามสูตรแต้ม เด่นบนนะครับแต้ม110หน่วยบนนะครับ ให้แต้มดับ กี่ตัวเหลือกี่ตัวนะครับผม มีสมาชิกขอมานะครับท่านเสนอมาผมก็ต้องตอบสนองนะครับผม เพราะว่าผมเป็นผู้ให้นะครับ ท่านขอมาผมจัดให้นะครับผม มาดูกันครับ จาก30สูตรนะครับ30สูตร เรามาเริ่มกันที่แต้มศูนย์กันเลยนะครับผม แต้มศูนย์นะครับผมจาก30สูตรให้ดับอยู่ที่4สูตรนะครับ ล้วนแต่เป็นสูตรที่เคยหลุดแล้วนะครับผม ถ้าดับตั้ง4สูตรแต่ละสูตรหลักการคิดคำนวณไม่เหมือนกันนะครับแต่ให้ดับศูนย์เหมือนกันนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะดับนะครับผมในส่วนตัวนะครับ ถึง4สูตรนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้ว แต่หลักการวิธีคิดคำนวณมันไม่เหมือนกันนะครับทั้ง4สูตรให้ดับแต้มศูนย์ส่วนตัวผมแล้วให้ดับนะครับเพื่อนๆจะเอาเด่นไว้ก็ สุดแท้แต่นะครับผม แต้ม1นะครับแต้ม110หน่วยบน1จาก30สูตรนะครับให้ดับอยู่ที่1สูตรเท่านั้นนะครับผม ให้ดับไว้1สูตรและก็เป็นสูตรที่เคยหลุดนะครับผมเป็นสูตรที่เคยหลุดมาแล้ว อันนี้ผมให้เด่นนะครับในโดยส่วนตัวนะครับผมให้เด่นนะครับผมให้เด่น แต้ม110หน่วยบนนะครับผม มาดูแต้ม2นะครับ จาก30สูตรนะครับผมให้ดับไว้อยู่ที่3สูตรนะครับ สูตรแรกเคยหลุดนะครับผมสูตร2 33งวดยังไม่เคยหลุดนะครับผมสูตรที่3 47งวดติดๆเหมือนกันนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับผม ยังไม่เคยหลุด ในทัศนคติของผมแล้ว ผมให้ดับนะครับผมให้ดับ มาดูแต้ม3นะครับแต้ม3จาก30สูตรให้ดับแต้ม3 4สูตรนะครับผม2สูตรแรกล้วนแต่เคยหลุดมาแล้วนะครับผม2สูตรหลังนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับ50งวดติดๆนะครับอีกสูตรหนึ่งก็60งวดติดๆนะครับผมยังไม่เคยหลุด ยังไม่เคยหลุดนะครับผม ส่วนตัวผมให้ดับนะครับผม มาดูแต้ม4นะครับให้ดับไว้อยู่ที่3สูตรนะครับจาก30สูตร ให้ดับไว้อยู่ที่3สูตรเท่านั้นนะครับผม สูตรแรก เคยหลุดแล้วนะครับสูตรที่2 48งวดติดๆยังไม่หลุด สูตรที่3 50งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผม มาดูแต้ม5นะครับจาก30สูตร ให้ดับแต้ม5ไว้อยู่ที่3สูตรนะครับผม ก็2สูตรแรกเคยหลุดนะครับสูตรที่3งวดที่ผ่านมานะครับผมจำได้นะครับให้ดับแต้ม2นะครับ งวดที่ผ่านมาผมบอกว่าสูตรนี้10งวดติดยังไม่หลุดนะครับก็ผ่านก็เป็นงวดที่11แล้วนะครับงวดที่11ที่ดับผ่านนะครับผม อันนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะให้เด่นหรือว่าดับ อันนี้ผม ไม่ฟันธงให้นะครับเพราะว่าสูตรนี้ดับ ยังเดินไม่ดีนะครับยังเดินไม่ดีนะครับ เพิ่งจะ11งวดติดๆเท่านั้นนะครับผม มาดูแต้ม6นะครับ จาก30สูตรให้ดับแต้ม6ไว้อยู่ที่9สูตรนะครับให้ดับแต้ม6ไว้อยู่ที่แต้ม9สูตร อันนี้คงไม่ต้องใส่เสียง บรรยายให้มากมายนะครับผมเพื่อนๆก็ดูงวดนี้นะครับ30งวดติดยังไม่หลุด35งวดติดยังไม่หลุด36งวดติดยังไม่หลุด40งวดติดยังไม่หลุด51งวดติดยังไม่หลุด ใครดูใครเห็นก็น่าจะตัดสินใจเองได้นะครับผมว่าจะให้เด่นหรือดับ มาดูแต้ม7นะครับผม แต้ม7จาก30สูตรนะครับให้ดับแต้ม7ไว้อยู่แค่1สูตรนะครับล้วนแล้วก็สูตรนี้ก็เคยหลุดมาแล้วนะครับผม มาดูแต้ม8นะครับ จาก30สูตรให้ดับไว้อยู่ที่2สูตรนะครับ ล้วนแต่เคยหลุดแล้วนะครับผม อีกแล้วครับเหมือนทุกคลิปเลยนะครับจะมีแต้มที่ ไม่มีสูตรไหนให้ดับเลยนะครับสองงวดติดแล้วนะครับแต่ก็ไม่เข้าเลยนะครับไม่เข้า งวดที่ผ่านมาผมก็เล่นแต้ม3นะครับแต้ม0นะครับแต้ม0เล่นไว้อยู่ 3-4 หางนะครับก็อดไปนะครับ เพราะฉะนั้นแต้ม 9 เด่นที่สุดนะครับแต่จะมาจริงหรือไม่ อันนี้ไม่มีใครทราบได้นะครับผม นี่เลยนะครับประจำงวดวันที่1 06 2565 ให้เด่นสุดแต้ม 9 รองแต้ม 1 รองแต้ม 7 แล้วก็แต้ม 8 นะครับให้เด่นอยู่ 4 แต้มนะครับ แต้มเด่น 3 ตัวบนนะครับรวม 3 ตัวบนให้เด่นไว้อยู่ 9 1 7 8 อันนี้ตัวกันนะครับตัวกัน แต้ม 5 ตัวกันนะครับก็คืออันนี้เลยนะครับผมตัวกัน ใครคิดว่ายังเยอะอยู่นะครับผมก็ ไปชนกับ อาจารย์ท่านอื่นๆนะครับผมว่าเขาชี้ให้แต้มไหนดับให้แต้มไหนเด่นนะครับ จากที่ผมให้ไว้นะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้ไว้อยู่ที่แต้ม 0 แต้ม 3 อีก 2 แต้มจำไม่ได้นะครับแต่ก็เข้าแต้ม 3 นะครับผม งวดนี้ก็ให้ไว้อยู่ที่ 4 แต้มนะครับอันนี้แต้มกันนะครับผม4 แต้มแต้มกัน เพื่อนๆก็เอาไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นๆดูก่อนได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิป ก็ขอฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเอาไว้เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม อยากได้สูตรไหนอยากได้เด่นอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม อันนี้สูตรนี้นะครับมี เพื่อนๆนะครับขอมานะครับเพื่อนๆเสนอมาผมก็เลยสนองให้ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่าผมเป็นผู้ให้อยู่แล้วนะครับผมเป็นผู้ให้อยู่แล้ว เสนอมาผมจัดให้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม